นี่อากาศร้อนนะคะ เราจะมาอ่ะให้เด็กๆทานแตงโมกันนะคะ อ่ะลูกอ่ะ อากาศร้อนๆกินแตงโมสดชื่น อ่ะลูกอ่ะ อร่อยสดชื่นเยยสดชื่นเยย หน้าร้อนนะคะ ให้เด็กๆกินแตงโมจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าในแตงโมมีน้ำแล้วก็น้ำตาลไม่สูงนะคะ พอมีน้ำแล้วก็ทำให้เด็กๆไม่ขาดน้ำในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ แล้วทำให้เด็กๆสดชื่นด้วย ถ้าเราอยากจะเพิ่มความสดชื่นนะคะ ให้หั่นแตงโมเป็นแท่งเสียบไม้แล้วก็นำไปเข้าห้องฟรีซนะคะ ทำเป็นไอศกรีมแตงโมก็ได้ค่ะ เย็นสบาย สบายเด็กๆจะชอบกิน นี่นะคะ แตงโม เด็กๆสดชื่นมาก อย่าลืมแกะเม็ดให้เด็กๆด้วยนะคะ ยิ่งแช่เย็นยิ่งสดชื่น เพราะช่วงนี้น้องๆบางตัวไม่ทานน้ำนะคะ ดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะ การให้แตงโม การให้ฟักทอง การให้ผลไม้หรือผักที่ชุ่มน้ำนะคะ ก็จะทำให้น้องได้น้ำจากธรรมชาติ จากผลไม้ชนิดนั้นๆ หรือผักชนิดนั้นๆเข้าไปด้วยนะคะ ทำให้น้องไม่ขาดน้ำในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ โดยเฉพาะบ้านไหนที่เลี้ยงแล้วไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ผลไม้พวกนี้จะช่วยน้องๆได้ดีมากๆเลยค่ะ เมอแรงนั่งลง ใครจะกินนั่งลง การให้น้องทานแบบนี้นะคะ จะเพิ่มความสัมพันธ์ในบ้าน แล้วก็สามารถออกคำสั่งไปได้ด้วยนะคะ ว่าถ้าใครไม่กินนั่งลง ก็จะทำให้ฝึกเด็กๆไปได้ด้วย อร่อยเยย อร่อยเยย แตงโมมีราคาไม่สูงนะคะ เด็กๆสามารถป้อนเด็กๆได้ทุกวัน แล้วก็ไม่ทำให้เด็กๆอ้วนด้วยนะคะ ในแตงโมเขาจะมีน้ำเยอะน้ำตาลน้อยนะคะ แล้วก็ตัวของแป้งตัวคาร์โบไฮเดรตก็จะไม่มีนะคะ ก็จะได้ แต่น้ำตาลจากธรรมชาติแล้วก็น้ำนะคะ ก็จะชอบ ผิวเด็กๆก็จะไม่แห้ง จมูกไม่แห้งนะคะ อ๋อ หน้าร้อนนี้นะคะ บ้านไหนที่น้องๆจมูกนะคะ จมูกตรงนี้แห้งแล้วเป็นเกล็ดนะคะ ลองซื้อวัสลีนมาทาน้องนะคะ ทาทุกวันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาชุ่มชื้นเหมือนเดิมละ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะพี่เมอร์นั่งลงลูกใครจะกินนั่งลง เมอร์ใครจะกินนั่งลง เมอร์อิ่มแล้วเหรอลูก อ๋อยังเคี้ยวไม่หมด เมอร์อะลูกอ่ะ แล้วนั่นมีเม็ด ปากแดงเลย ปากแดงเลย กินแตงโม อ่ะมืออ่ะลูกอ่ะ กัดเลยลูกกัดลูกเก่งมาก กัดได้ลูกเออ จำกัดได้ไหม บอแบหมดแล้วนะ หมดแล้วเลอะเทอะไปหมด <laughs> เมอเคียวเล่นนะลูก หนูจะเอาแต่น้ำไม่ได้นะ มันต้องกินเนื้อเข้าไปด้วย อืม บอแบหมดแล้วลูก